ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านโนนสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เป็น เคสของเขาบ่แสนและก็บ่จิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นได้ ได้ ช่วยเรื่องเรื่องฝาเรื่องหยังพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ไอ้ทางแม่เพิ่นก็ยังแบบยังยังขาดพวกไอ้เสาแล้วก็พวก อุปกรณ์ที่ว่าสิเฮ็ดอันนั้นน่ะนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบ เป็นชุดชุดที่ว่าสิเฮ็ดเรือนใหม่อะนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือฝาสังกะสีก็ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เห็นเพิ่นเล่าให้ฟังว่าเป็นทั้งบ่แสนกับบ่จิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นได้ ซื้อฟงซื้อฝาแล้ว ซื้อฝามาให้แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แค่ยังแบบเสาก็ยัง บ่มีแล้วก็พวกแป้นพงแป้นพื้นแล้วก็ไม้คือขางมันว่านะข้าวมันก็มี เนาะก็ยังขาดอยู่พวกนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวไปติดตามมาส้มพร้อมกันโอเคแม่สบายดีสบายดีแม่สบายดี
เออสบายดีอ่ะสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีโดยโดยโดย
อ่ะสบายดี
กำลังสานสิเฮ็ดอันนั้นบ่เนี่ย
ฉันสิเฮ็ดผ้ามุ้งหั่นแหละลูกมุ้งกระเถิบเด้
อืม เขากระเถิบเนาะ
เออพอได้ชน
สวัสดีน้องน้อย น้องน้อยชื่อหยังเนาะน้องน้อยนี่
<laughs> หรือดังไออุ่นหั่นลูกเนาะ
ไออุ่นเด้เออ ไปไปเบิ่งอันนั้นแม่ไหมย่างย่างไปเบิ่งอันเถียง
ไปย่างเลย ไปย่างเลย
อืมไปย่างไว้ อมอมอมแต่แว่นี่เด้
อืมกินแต่แหว่นี่แล้ว
แต่แว่เนาะ
มาดูมา
หลังเจ้ามันเป็นยังไงไม่เท่านะ
เป็น มันเป็นแต่อันนั้น
เป็นแต่เกิดบ่
อืมกระดูกหลังหัก
เออ
แต่หน่อยพุ่นแหละ
แต่น้อยเนาะ
อืม
แม่ของน้องน้อยเพิ่นก็บ่มาเลยเด้
บ่มาแล้วขยากลูกอันนั้นก็ได้อยู่พุ่น
เออ อยากลูกคือกันเนาะ
เออ
เลี้ยงเลี้ยงเอาไม่เท่าเว้ย
โอ้ยเลี้ยงไปได้นี่แหละ
เออสามเพิ่นใหญ่สามเพิ่นใหญ่จ้ะนะ
เฮ็ดอะไร
ที่ต้นอยู่เนาะ
อืม
เออ อันนี้อันเฮ็ดเฮ็ดเอาเองบ่ตัวนอกไง
เฮ็ดเองและลูกอันนี้หันแม่เฮ็ดมุ้ง สานผ้าอันนี้แหละคือวังหนึ่งนี่สานแล้วก็มาห้องนี่
เออ บัดใบไม้นี่ไปเอาใช้เอาตามโคกตามอย่างนี้แหละ
น้ำโคกนี่แหละฮะเก็บเอา
เออ
ไม่ต้องฮะ
อืม อ่ะสบายดีไหมตู้
อ่ะสบายดีสบายดีลูกอ่ะสบายดี
<laughs> สบายดีสบายดี อืม แม่ แม่ตู้ชื่อหยังเนาะนี่เนาะ เจ้าเจ้าชื่อหยังใช่ไหม
อัน คอยนี่ซื้อตู้
สุตุเนาะเอออายุจักปีไหม
โดย อายุห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดเนาะแล้วแม่ตู้นี่ได้ใช่
วี
ชื่อตุ้ย
วี
วีเนาะเอออาอายุเท่าไหร่ไหม
หกสิบ
หกสิบบ่เออก็สูสีกันเนาะ พากันอยู่กันสองคนนี่แหละบ่แม่
โดย
อืมบ่มีลูกมีเต้ามีแต่หลานนี่บ่
มีแต่หลานนี่แหละลูกก็บ่มี
<laughs>
เลี้ยงหลาน
เออ อื
อันนี้อันนี้สบายดีปะเนี่ยลูก
เออสบายดี
สบายดี
อืม
สบายดีชื่อหยังเนาะบ้านนี่นะ
คือไอ้ปั๊ม
อ้ายปั๊มเนาะมาใช่บ่าวมาเลี้ยงงัวบ่เมื่อกี้
<laughs>
เออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
บ่
ยังทันได้เขายังว่า
ยังยังยังบ่ได้เข้าจักเทื่อเลยบ่
บ่ได้ทันได้เข้า
นั่งดีๆที่ลูกนั่งตบอบที่ลูกล่ะ
อืมอืม
นั่งงามๆลูกเอออืม
อืม <laughs> เมื่อยบ่ไปไปไล่งัวบ่
<laughs>
<laughs>
โอ้ยงัวก็หากับจ้าง
เออ
รับจ้างเขานี่ดอก
อืมเพิ่นนั่นเพิ่นให้แบบใดปีหนึ่งต่อโตหนึ่งบ่
จักแล้วเลี้ยงไปนี่แหละเลี้ยง
งัวเขาบ่
เขาเอองัวเขาเบิ่งให้เขาจักเขาสิให้แนวใดแหละ อยู่ไปแนวนี้แหละก็บ่มีแนวเลี้ยงแหละเขาเมื่ออยู่บ้านอยู่เมืองแล้วก็เบิ่งให้เขา
อืม อืมคือบ้านช่องอยู่ในในบ้านในเมืองก็บ่มีเลยบ่แม่ มีแต่อยู่ในอยู่นี่เลยแม่นบ่
โดย
อืมอยู่อันนี้ดินของเจ้าเองแม่นบ่
ดินของตัวเองหากบ่ได้กว้างดอกดินก็ดีดินหน้าหาได้ลักแดนฮะ
เออ
ก็หลอดลงไปนี่ดอก
อืมคือดินอยู่บ้านอยู่ช่องก็บ่มีเลยแม่นบ่
ดินอยู่บ้านก็แม่ใหญ่นี่มีอยู่แล้วเราอยู่บ้านน้องกุ้งนี่
อยู่หนองกุงเนาะ
โดย
อืม
มีหากบ่มีผู้อยู่น้ำลาวลาวหันมีดินหันดินเฮือนนั่น
อืม
โย
อืม
ไปว่าซี่แหล้วเฮ็ดกินก็บ่ได้
อืม
อืม
ตักน้ำกินเองก็บ่ได้
และพอบักอันนี้แหละลูกชายลาวและพอมาลูกชายลาวนี่แหละตาย
เออ เออ
ลูกชายตายแล้วแล้วก็อยู่น้ำลานเราก็ดีนี่
เนาะ
เออบัดนี้ผัดแม่อีอันนี้ผัดหลานสาวข่อย
อืม
อืมมาเอากับหลานสาวข่อยนี้
อืม
แม่บักอันนี้ฮะแล้วก็อันนี้หันดองอยู่น้ำกันข่อยก็บ่มีผัวแล้วก็บ่มีผัวมีลูกข่อยก็บ่มีผัวมีลูกแล้วก็อยู่น้ำกัน
อืม
แล้วก็ลูกผู้เดียวก็ตายซ้ำข่อยหันบ่มีแต่ใด
อืม
ข่อยบ่ได้เอาผัว
ก็มาอยู่นำกันต่างคนบ่มีผัวแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
สิไผจะหาอยู่หากินให้กินนี่
หาไปแนวนี้แหละบ้านเมืองยืนหลังเถือกะเขามีเวียกมีงานเขากินแก้วกินดอกกะเขาก็มันเรือเขาก็ให้กิน
เออ เออเขาก็เอามาให้มาหยังเนาะ
เออ เออ
อื
ไปได้นั่นแหละ
มข้าวน้ำซ้ำปลาก็เฮ็ดก็ได้หลายอยู่บ่แต่ละปีก็ได้
โอ้ยบ่มีนะลูกเอ้ยปีนี้ได้เขาเท่าใดได้เขาสิบสอบหมดเลยเด้เขาสิบสอบมันสิกุ้มอีสัง
สิบสอบเนาะอืม ไผจะเป็นคนไถไร่ไถนาให้ซะ
ไทยหน้านี้
เพิ่นหั้นไถให้บ่
โอ้ยไทยหน้านี่กะ
นาใกล้กันนี่แหละไถ
หน้าใกล้กันนี่แหละเขาขึ้นต้นสาดแล้วเขาก็ไทยให้มันสิลายช่างเขา
เออ เออ
ของบ่มีฮอดรถไถ
ปลูก เขาปลูกกัน
บ่
ชอบเดียว
สอบเดียว <laughs> เออก็พากันดำมาเลยเนาะ
เออ เห็ดฮะ เออพระกระดำเอาในนั่นแหละ
อื ม
ไม่ได้กุ้มดอกเบิดแล้ว
อืม
เขาเท่าจิตเอามาให้แกเบิดเลยเด้
หมดแล้วบ่ตอนนี้ก็หมดหมดแล้วบ่เนี่ย
สิเบิดเลย เดี๋ยวได้ยังไงหนึ่งหันเด้หันเด้ไอ้เนี้ยอยู่ฮะ
เออข้าวข้าวสงข้าวสารเนาะ
<laughs> มี
ข้าวสารก็หมด
เบิดแล้วนะลูกเนาะ
อยู่พี้ก็สะดวกสบายอยู่แหล้วเนาะเพราะว่ามันมันก็เงียบเงียบเหงา
เออสะดวกแล้วได้สะดวก
แค่แต่มันแบบมันเงียบซื่อๆเนาะมันบ่ค่อยวุ่นวายพอปานใดอยู่นะอา
เออ มันบ่วุ่นวายมันเงียบมันแบบหากินหาอยากขุดกระปูขุดหอยไปนั่นนั่นแหละ
อืม
พอได้กินไปก็อันกบเขียดหันบ่มีดอกปี้นี่หันกินกระปู
ยา
กินกะปูกินกะปูอย่างเดียวบ่
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเออกระปูมักขี้ห้อยไปนั่นนั่นแล้ว
<chuckles> อืม
แต่ละชามสีโตมาแล้วก็แจวชูล้านกิน
อืม
ไปกิน
กินดองเขาไปกินดองเขาหมู่บ้านนี่
อืม
เขามาเว้ากับไปบ่ได้ไปซอยเขาดอกบ่มีเงิน
อืม
ไปเขาให้ไปแล้วก็ไปว่าบ่มีเงินซอยแล้วก็ไป ไปแล้วเขาเรือห้องกินเรือแล้วเขาก็เอาให้
อืมก็ยังดีเนาะเพิ่นก็ยังให้ยังให้อยู่เนาะ
อืม อืมให้อยู่บ่ประมาทดอก เขาก็ยื้อให้อยู่
อืม แต่ว่าเรื่องเรื่องฟงเรื่องฝานี่ก็ทั้งทั้งบ่าวแสนแล้วก็บ่าวจิตเนาะซื้อมาให้แล้วก็สังกะสีเนาะยังขาดแค่ไอ้เสาเนาะพวกเสาพวกอุปกรณ์มันเนาะ
มีตั้งแต่เพิ่นเพิ่นเอามาให้หั่นเครื่องบ่อยู่บ่นอนเพิ่นบ่มีได้มีแต่
บ่อยู่บ่นอนยังบ่มีบ่
มีแต่ บ่มีแลเขานำแม่ทะดองเพิ่นเอามาให้หั่นแล้วก็กับสังกะสีผ้า
อืม เออเออแต่ว่ายังแต่ขาดพวกเสาแล้วก็คือข้างมันแหน่เนาะพวกแป้นพงแป้นพื้นไว้แหน่เนาะ
โดย
อื
พาพวกนี้แหละอัน
ม
อันเด้สังกะสีกับผ้าก็ดีหั่นเด้ผ้าก็
อืมแล้วก็เพิ่นเฮ็ดสิใช้เองก็ใช้บ่ได้แหล้วนี่เนาะ
ใช้บ่ได้แล้วลูกเอ้ย
เอ
หันแล้วยังว่าโอ้ยว่าพาอันผู้ใดเด้ว่าพากันจมอยู่สิคืออีดูสงสารนี่ว่าพอได้เช่า
อ เนาะ <chuckles>
<laughs> ได้ไม้เครื่องมึงตินี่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 จะเบิ่งลูกนี่มันมันดอก
เออ แม่นแม่นแม่นมันดอกมาแล้วเนาะ
มันดอกแล้วก็อันนั้นกินมันปวกกินแล้วก็หมอดกินล่มมาคนรถย่านเรื่องว่าคืนโอ้ยอยากกินน้ำเอาน้ำให้น้องได้ลูกคืนมื้อนั้นให้พากันลงมานั่งอยู่ที่นี่แหละกับหลาน
อืม อืม อืมย้านมันย้านมันบึ้มลงเนาะ
มันล่มแห้งค่ะ ยังอย่ามันบึ้มบัดนี้บัดไม่อันนั้นมันผัดดอกมันอันนั้นเบ่เลยเด้นี่เช้านี่มันขำนี่ มันดอกมันไว้เครื่องผัดเครื่องเครื่องมันผัดใหญ่เครื่องใหญ่กับมันก็หมอดปวกกินเลยแหละหักย่านแล้วละย่านมันขึมลงมาจะมันถึบผ่านว่า
แม่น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  อืม อืมเพอเสามันเสาน้อยเนาะเสาแบบ
เช้าผัดเช้าหน่อยเช้าหน่อยผัดหมอดกิน
อ่า มอดกินมาเลยเนาะ
อืมเช้าใหม่ดูมันสิมันพี่สัง
แม่น
ย่างมันตะหมดย่างแล้วก็หมอดเจาะแล้วบัดนี้
อันนี้ตอนแรกๆนะเขาเขาเฮ็ดให้บ่หรือพากันเฮ็ดเองแหม
โอ้ย อันนี้นี่ก็เฮ็ดเองแน่เลยก็
เฮ็ดเอง
ให้ลูกให้หลานนี่แหละมามุ่งให้สังกะสีนี่
อืม อืมน้องน้อยยกยกเลยบ่น้องน้อยนี่อ๋อเก่งแท้อ๋อคือสิยากแรงได้ลาวนี่เนาะยกเลยนี่
อืมยกเลย
แม่แม่เพิ่นก็โดนๆจั่งมาเทื่อหนึ่งบ่มาเบิ่งมาหยัง
แม่หั้นก็เออด้นๆจังมาเทื่อหนึ่งโอ้ยบ่มีนะอันนั้นก็ดีแม่ก็แม่มันหั้นก็ดีน้องสาวข้อยนี่
อื
ก็ขาดๆเขินๆนี่แหละเขาก็ดีบ่มี
ม อืม
เฮาบ่มีแต่พ่อแต่แม่แล้วบ่มีนะลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
เออ <coughs> พ่อแม่เฮาบ่มีแหละมาใส่ลูกใส่เต้าก็ทุกข์
เนาะ
คือหมู่เว้ามันทุกข์แหละคือผู้บางคนว่าทุกข์และแนวขี้คร้านได้เฮ็ดบาด <laughs> ไผสิบ่อยากมีเนาะ
แม่นคัน
เฮ็ดเบิดซุคน
เฮ็ดมันหักบ่ได้อะเนาะอามันหักบ่มีหั้นเด้จ้ะหมดสภาพเมื่อยแต่บืนแหล้วเนาะเบิ่งเจ้านี่ก็เบิ่งขนาดเรื่องฝาเรื่องหยังก็เฮ็ดเฮ็ดเองนี่ล่ะว่าแม่พวกฝาพวกอันนี้ได้
มันหากบ่ได้มันบ่มีเฮ็ดได้ล่ะจ้ะ เออเมื่อยแต่บื้น เออเฮ็ดเอง เออเฮ็ดเองนี่แหละลูกเอ้ย
อา
ก็อันส่ำแม่หญิงเฮานี่แหละเนาะ
เราก็แม่นเราก็เฮ็ดส่ำที่เราเฮ็ดได้น่ะเพราะว่าเหือแรงผู้หญิงเราหั้นนะเราสิไปบืนเฮ็ดคือผู้ชายมันไปตัดต้นหมอกต้นไม้มาเฮ็ดมันก็แบกทรงแบกเสามันก็แบกบ่ได้เนาะแม่เนาะ
เออ เออ ส่ำเฮาเฮ็ดได้เด้ เออบ่ได้เด้ อืม อืมบ่บ่ได้มีแต่ไม้เล็กไม้น้อยส่ำนี้แหละนี่ส่ำเฮาจับได้ย่อได้นี่แหละ
อา แม่น แม่นๆๆๆ
มุงไปกระตึกกระตักไปดังนั้นแล้วพอได้อยู่
บ่าวก็บ่ได้มาอยู่นำแม่บ่ <laughs> อืม
บ่เมื่อแล้วอันนี้ก็คือฮอดแม่ใหญ่
คิดฮอดแม่ใหญ่บ่
อืม
อื
ฮอดแม่ใหญ่บ่ได้เมื่อแหละพอได้อิ่วน้ำเพิ่นนั่นแหละอิ่วน้ำค่ะ
ม ให้งัวให้หยังบ่
ให้ งัวแล้วก็อาบแล้วอิ่วให้ใส่กระพุ้ยว่าให้แม่ใหญ่อาบ
อืม อืมดุเนาะเพิ่นเนาะ
อืม
ดีแล้วเป็นคนขยันเนาะ
จังว่าเว้าโอ้ยสาธุว่าเพิ่นมาช่วยอีกว่าพอได้เช้า
พอได้เสาเนาะเออ
ได้ไม้เครื่องมันนี่ว่า พอได้ปลุกใหม่
ยังขาด ยังขาดแต่เสามันอย่างเดียวเนาะ
เออยังขาดแต่เช้าก็ไม้เครื่องมันนี่แหละเครื่องไม้ต้งเต้งมันนี่แล้ว
เอ อ แม่นๆพวกตงพวกคือข้าวมันแล้วก็สิยอกสิยั่วมันนี่แหละเนาะ
อืมที่หยอกที่ยั่ว โดย เออ อืม
อืม
กันได้ฉะนั้นบ่อยากได้ใหญ่ดอกได้ชั้นโตเก่านี่ก็เอา
อืมประมาณสี่คูณสี่นี่ก็ได้แล้วนี่
โดย
ก็ใหญ่เติบถ้าสี่คูณสี่ก็ได้อืม
เอาจังบ่มีจัง
อือฮึ
หาบ่มีจังมีแต่กับ
สิกินข้าวแลงกับหยังน้อบัดนี้เนาะนี่ค่ำแล้ว
บ่มียังบ่มีช่างลูกเอ้ย
ยังบ่มีเลยบ่
ยังบ่มีอิหยังตะแลงนี่เนาะล่ะ
<chuckles> อืม
แม่ใหญ่ไปขุดกระปูเช้านี่ก็ได้กระปูสามโตมาแจวกินเบิดแล้วเนาะลูกเนาะ
เออแต่ว่าน้องน้อยเพิ่นก็ยังตุ้ยอยู่เนาะ
ยังมี
<chuckles> ก็ได้กินกะปูอยู่เดะนี่น้องน้อยเพิ่นนี่เนาะอืม
<laughs> เออ กินกระปูเนาะลูกเนาะ
อื
บ่มีแนวกิน
ม
อยู่ไปนี่แหละ
เสียดายเสียดายแต่บ่เห็นแม่เพิ่นนำเนาะแม่เพิ่นก็บ่อยู่
แม่อยู่บ้านพุ่นเขาก็สิไปสัมภาษณ์แต่ว่าซุมเขาเฒ่าจิตเนาะสิป้าว่าสิไปอยู่เขาก็รู้จักเฮือน
อืม เออ
ที่เฮือนเฒ่าโทนนั่นไปช่วยเพิ่นไปช่วยแล้วหั้นเด้
อืมตอนแรกข้อยก็บ่บ่รู้คือกันข้อยน่ะ
ครับ เจ้าบ่ได้เข้าไปบ่ทางนั้น
บ่ข้อยบ่ยังบ่ได้เข้าไปมาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอันเรือนทางในเด้อโอ้แต่แป้นแป้นมันก็ยังอั่นอยากก็ยังโอเคอยู่เดะเนาะ
แป้นก็ต่อเอานะ
ต่อเอาบ่แป้นมันน่ะ
ต่อตาบอะไรแป้นกันก็ได้เลย
ที่นอนก็บ่มีเลยบ่เนี่ย
บ่มีแล้วนอนไปนั่นน่ะ
นอนไปแนวนั้นแล้ว
อืม
สาดเพิ่นก็สาดเข้าให้ดอก
สาดนี่ได
สาดบานน้อยให้สาดต่ำก็ช่องพื้นให้ได้พื้นหนึ่งนี่พื้นหนึ่งผู้อันสาดย่างอันนั้นงันกาจักเท่าได้ปีแล้วเจ้ามันพอมันแผลว่าแหละแหละ
<laughs>
บ่นอนก็ได้
อืม
หางอยู่ไปเฮ็ดได้ได้
กลางคืนมันก็ลมลมอยู่บ่มันคือสิบ่ร้อนปานใดดอกเนาะข้อยว่า ร้อนอยู่บ่กลางคืนกลางหยังกันนะ
กลางคืนก็ฮ้อนหั่นแหละคันเอาแผลผ้าแต่นั้นลงหาแพลงหา
เอาน้ำผ้าลงเนาะ เออ
หือแพปะนั่นนั่นแหละกลางคืนก็ดีคันมันฮ้อนก็บ่ได้เอาลง แพน่ะ
โอ้ยแต่เสาเสามันนี่อยากล้มหมดแล้วนี่เนาะ
อันนั้นแหละยังว่ามันอยากหักบ่แล้วแล้วค่อยปบหันคืนมื้อน่ะมันล่มแห้ง
เสามันดอกมันน่ะพ่อพี่น้อง
มันลงแฮงพากันปุ๊บ
อืม
ปบลงมาอยู่ตาราง คืนงอบ่ยามพ้นนี่นะลูกมันสิปบบ่ได้ฝนสิตกนี่จักสิไปทางใดทั้งฝนทั้งลมนี่
<laughs> จักสิไปทางใดแหล้วเนาะ ว่าเพิ่น ว่าเพิ่นสิออกออกมาอยู่นี่มันก็
เออ
ฝนตกมันก็
อยากหัวแล้วนี่ก็บ่ได้
ลุหมดแล้วนี่เนาะ อ่า
นั่นแล้วก็หัวแล้วคันฝนตกก็ดี
ข้างนอกเนาะ
มุงแดดซื่อๆสบายนั่งลงล่ะนั่ง
ก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเหลือทางครอบครัวแม่เพิ่นนำเนาะเพิ่นก็ยังขาดพวกเสาแล้วก็อุปกรณ์ที่ว่าสิเฮ็ดเรือนใหม่แต่ว่าพวก
มุงน่ะบ่าว
สังกะสอกกะสีกับฝาก็มีครบหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังขาดแต่ว่าพวกเสาเฮ็ดใหม่เนาะแม่
เด็ก โดย
เพราะว่าทางบ่แสนทางบ่จิตก็ได้ช่วยมาไอ้ทางสังกะสอกกะสีเนาะ
โดย
อืม
โอ้ย
โอ้ยสิเห่าแล้วอันนี้ก็ได้
เอออยู่ดีๆ
<laughs>
อืมอุ้ยเจ็บ
อันอยู่อันกินได้ใช้ได้เงินได้คำนี่ก็ได้ย่างเข้าไปซื้ออยู่ในบ้านอยู่บ่
เพิ่นว่ามีเงินบ่เพิ่นว่าได้เงินได้อันนั้นก็ตลาดนัดนี่แหละคันว่าวันจันทร์วันขาน
อาคันว่ามีเงิน เออใกล้
นี่เด้มื้ออื่นนี่เด้ตลาดนะ
อยู่ใกล้บ่
โดย
เออ
นี่เด้เกิบนี่สิใส่บ่มีค่ะ
น้องน้อยนะ
บ่มี
เออ
เอ
เกิบ
อบักหล้าบ่มีบ่มีเกิบใส่บ่
โดยนะแม่โดยแม่ลูก
เออ
เกิบบ่มี
เกิบบ่มีเลยแม่นบ่บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้
บ่ได้ใส่เกิบและเกิบขาดแล้วก็
เอาแล่นไปแปะ
เกิบ
บ่ได้ใส่หยัง
แปะ
เกิบขาดเลยติอืมบ่ได้ใช้ดนแล้วบ่นี่
ตีนเป่า ได้ช่องเป็นทิศช่องทิศเลยเด้
อืมเกิบขาดบ่
อืมบ่มีฮอดเงินว่าบ่เฮ็ดได้ได้บ่มีเงิน
เออ
ยังเงินหลายปานใดแล้วเงิน เงินหกพันว่าสิเอาเงินไปซื้อแป้งนัวก็บ่จุบแป้งนัวใช่ดอกเงิน
หกหกพันกีบบ่
เออหกพันกีบ
<laughs> ก็มื้อนี้ก็ลูกก็สิช่วยเบื้องต้นไปก่อนเนาะ <laughs> ก็ช่วยช่วยทางแม่เพิ่นไปก่อนห้าสิบพันเด้อแม่เด้ออ่ะน้องน้อยเอา <laughs> สบายดีสบายดี
โดย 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 สบายดีสบายดีขอบมกขอบใจหนูเนาะ ขอบใจเด้
อืม
อนั่นล่ะเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าก็ดีให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
สาธุเนาะ
มาช่วย
อืม
เป็น แม่ก็ได้
เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยว
เจ้าก็ดี
สิซื้อเกิบมาให้เด้อบ่าวเด้อ <laughs> ได้อืมบ่ได้ใช้ของของน้องน้อยนี่ได้สามีอยู่บ่เนี่ย
โดยนี่แม่ลูกอ่ะ โดย โดย น้องน้อยก็บ่มีเกิบคือกันน้องน้อยก็ได้หั่นน่ะ
บ่มีเกิบคือกันติ อืม
ขอบใจนะแม่ลูกขอบใจนะบ่าวนะแม่
เพิ่นเพิ่นเว้าได้อยู่ติเออเว้าปากเกี้ยงคักอีหลีเนาะ
ได้เลย เยี่ยงเที่ยงค่ะขอบใจเด้อบ่าวแม่ลูก
อืม
บ่าวอืม
อืมปากเกี้ยงคักอีหลีนะอา
เอาออกได้ที่แหวะก็ดีปากกะเอาออกก่อนขอบใจเด้อบ่าวแม่ลูก
อืม เออปากเก่งขอบใจขอบใจขอบใจ
อืม อืม
<laughs> ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะถ้ามี
โดยโดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาก็เดี๋ยวบ่าวแอก็สิเข้ามาแจ้งข่าวดีนำแม่ทั้งสองเนาะ
โดย
เพราะว่ายังมันยังขาดแค่พวกเสาพวกหยังมันนี่ล่ะ
โดย
ก็คือสิ น่าจะบ่หลายพันปานใดดอกเนาะคันน่าสิแล้วพวกเสาพวกหยังมันนี่นะเพราะว่า
ก็บ่ได้หลายดอกลูกเอ้ยเสามันหันกะเขาซื้อ
อืม
เขาผู้ซื้อมาเฮ็ดหันเสามันหัน เขาตัดมาแต่ดงผู้ใดเขาแก่มาให้หันห้าแสน
อืม
เสาหัน
อืมเสาเนาะ
ต่อเสาหันใด
อืม
เสาเก่าเก่าเก่าเสาหันห้าแสน
เก้าเสาเนาะเออ
เขาว่า อยากจักแหล้วย่านว่ามัน มันแพงกว่าหันก็มีหักเราเว้าว่าห้าแสน
แม่นมันก็เบิ่งมันแล้วก็แล้วแล้วแต่บางคนหั้นน่ะบางคนเขาก็แพงหรือถูกก็บ่รู้นะว่า
อืม อืม
สมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากสร้างก็ก็เดี๋ยวลูกก็สิเป็นคนไอ้แล่น ชอกหาเบิ่งหั้นนะ
โดย
ก็รอไอ้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
เดี๋ยวว่าแอสิพาเบิ่งไอ้รอบๆก่อน
โดย
ก็ยังดีเนาะยังปลูกผักปลูกหญ้ากินเองเลยแม่นบ่แม่น
โอ้ยปลูกไปหั่นแหละลูกเอ้ยบ่ปลูกผัดยาจักสิเฮ็ดได้ <laughs> เอาเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดไป
<laughs> แม่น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  แม่นแม่นเลย
โตเฮาเฮ็ดได้โตเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่กะ
อันนี้ก็เป็นสังกะสี จักแผ่นเพิ่นซื้อมาเนี่ยมัน
เช้าแผ่น
ซาวแผ่นเลยแม่นบ่ สังกะสีทั้งบ่แสนแล้วก็บ่จิตแล้วก็ฝาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตาหกแผ่น
ฝาหกบ่เพิ่นซื้อมาให้โดนนะบ่น่ะ
มันซื้อมาให้ดนเติบเลยเด้ แต่
<laughs>
เดือนสองบ่ฮู้
เดือนสองบ่สิเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้แล้ว
<laughs> โอ้โอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังขาดพวกเสาแล้วก็ คือค้างแล้วก็ตรงมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็แป้นพื้นนำ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็ได้เข้ามา เยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นเนาะก็ยัง ขาดเรื่องเรือนเรื่องซานนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้
ก็โอเคเด้อแม่เด้อมื้อนี้ก็ลูกก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมันค่ำแล้วเนาะสบายดีเด้อน้องหล่าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้า
โดยโดยโดยสบายดีสบายดีลูกสบายดี
สบายดีเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิซื้อเกิบมาให้เด้อกับน้องน้อยเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวแอก็ได้สอบถามเรื่องราวของครอบครัวเพิ่นก็
สบายดี โดย
ก่อนอื่นก็ดีใจนำนำเพิ่นเนาะว่าก็ ที่มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่แสนแล้วก็บ่จิตเนาะพ่อแม่พี่น้องนะที่ว่าได้ช่วยเรื่องฝาเรื่องหยังมาก็ได้หลายเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็เฮ็ดเองก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันไอ้ตัวเสาเก่ามันก็ มันดอกมันผุมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ ถ้าเฮ็ดใหม่ก็มีแต่พวกเสายังขาดพวกเสาแล้วก็พวกอุปกรณ์ของเฮือนมันน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือเรื่องฝาเรื่องหยังทางกระสอบกระสีก็ได้ได้หมดแล้วพ่อพี่น้องก็ยังขาดแค่เสาแล้วก็พวกอุปกรณ์ของมันนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ได้สอบถามเพิ่นก็ก็เรื่องขาดเขินเพิ่นก็ยังเป็นพวกไอ้ข้าวปลาอาหารแห้งนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ที่หลับที่นอนที่ว่าเพิ่นขาดเนาะแล้วก็เรื่องเฮือนเรื่องซ่านนำพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องน้อยเพิ่นก็ยังบ่มีเกิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อใหม่บ่าวแอสิซื้อเกิบมาฝากเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ